ฮัลโหล เช็ค เช็ค ทดสอบเครื่องล้างถัง ก่อนเก็บรายละเอียด ล้างภายนอกภายในตัวเดียว นี่ครับ ควบคุมการทำงานของมอเตอร์โดยระบบเซ็นเซอร์สวิตช์ เอาแปรงลงเซ็นเซอร์จับมอเตอร์ทำงาน เอาแปรงขึ้นเครื่องดับ เอาถังออก ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก พร้อมมีวาล์วปล่อยน้ำทิ้งหลังเลิกงาน ประมาณนี้ครับรายละเอียด อันนี้ตู้คอนโทรลของแม่เลย เป็นสูตร ไม่เร่งไม่รีบ การันตีครับ งานออกก็เป็นที่น่าพอใจแน่นอน ต้องการรายละเอียดเพิ่มลดพันพรือบอกได้ แต่อันเลยขอเวลาผมสักนิด เพราะบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการทดลอง แก้ไข ตัวแปลงขนาด ตัวแปลงปรับได้ ตัวแกนหลังในถอดได้ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียด ช่วงนี้ยุ่งๆ นิด พอดีทำงานระบบมั่งอะไรมั่ง หลายเรื่องก็ไม่ทัน รอได้รังครับ รอไม่ได้ก็ผมก็ไม่ได้ว่าพรือ เพราะผมทุกอย่างต้องใช้เวลา